พี่อยากให้อายกลับไปแล้วฝึกเพลงให้ดีแล้วมันจะทำให้อายเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วอายจะได้เทคนิคได้ภาษาได้เยอะจากเพลงเพลงนี้ ขอบคุณค่ะ เบกกี้ครับ หนูชอบอ่ะอายท่อนดีก็มีเยอะนะ แต่ท่อนที่แบบว่าโอ๊ยมันไม่ไหวมันก็มี
ไม่โดนดุครับ
ก็ได้ไหวนะ
เป็นเด็กดีนอนทั้งวัน
มาลุ้นกันครับ ตั้งเป้าหมายไว้ แปดสิบ
เอาหนังสือมาอ่านอยู่
ได้หรือไม่อยู่ที่คะแนนจาก เอ ไอ ครับ
ไข้เริ่มลดแล้วครับ ส้มตำปูปลาร้าอร่อยมาก เจนนี่ไม่มีส้มตำปูปลาร้ากินหรอก นี่อาหารพี่ก็น่าอร่อยเหมือนกันเห็นหรือเปล่านี่ เขาเรียกว่าไก่ทอดเห็นหรือเปล่า มีแกงจืด มื้อดึกมีน้ำขิงของเจนนี่แหละ แล้วก็มีข้าวเอ้ยข้าวเป็นสีอะไรเนี่ย อืม ตอนนี้ก็ไข้ เอ้า ทีวีทำไมดับ ทีวีเป็นไร ฮัลโหล เย่ เย่ ทีวี เย่ เย่ โฮ ฮัลโหล ทีวีดับ มีสลัดด้วย สลัดอยู่ไหน ไม่ดื้อครับ หายไวๆนะ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย เมื่อวานเราพบเชื้อตอนตีสาม แล้วก็เก้าโมงเช้าวันนี้เราก็แอดมิดเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ ไม่มีไอครับ เสียงเปลี่ยนสวัสดีออฟสเตทฟัสด้วย ทีวีงองแงดูอะไรก็ไม่ได้ เน็ตฟลิกก็ดูไม่ได้เนี่ย มีสับปะรดต้องกินรสเปรี้ยวท้องเสียพอดีเจนนี่ ได้กินข้าวแล้วนะน้องออฟดูกับข้าวพี่สิ พี่มีอาหารมื้อดึกนะน้องออฟ พี่มีขนมปัง ทีวีน่าจะตั้งเปิดปิดเหรอ สู้ๆขอบคุณครับ กินผลไม้ก่อนเลย ไม่เคยดื้อกับใครเลยครับ หมอบอกห้ามไลฟ์สดเหรอ ไอ้ออฟพี่ไลฟ์สดแล้วอ่ะหมอจะด่าไหมเนี่ย หมอขอโทษนะครับหมอมีกล้องอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันเหงาอะทำไงได้เนี่ย พี่ไลฟ์ไปแล้วล่ะเดี๋ยวหมอก็โทรมาด่าหรอก หมอหมอขอโทษนะครับ ผมไลฟ์เฉยๆนอนทั้งวันเลยวันนี้นะครับ พยาบาลไม่ได้เข้ามานะ เดี๋ยวกินข้าวไม่ลง